มีสติรู้กายและใจ อาตมาได้พูดมาตั้งแต่แรก เรื่องการอยู่กับปัจจุบัน ที่ผ่านมาได้พูดถึงการยอมรับความจริง การเก็บเกี่ยวความสุขในปัจจุบัน การรู้จักชื่นชมสิ่งดีๆที่มีอยู่ รวมทั้งเห็นด้านบวกของทุกสิ่งที่เกิดขึ้น อย่างไรก็ตาม การอยู่กับปัจจุบัน ในความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นคือ การมีสติรู้กายและใจ ตัวอยู่ไหน ใจก็อยู่นั่น ใจอยู่กับเนื้อกับตัว ไม่หลุดไปอยู่ในโลกแห่งความคิดฟุ้งซ่าน หรืออารมณ์ความรู้สึก เรียกว่า มีจิตที่ตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบัน ถ้าเรามีสติตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบัน เราก็จะรู้กาย รู้ใจ เราจะรู้ทันความคิด ถ้าเรามีสติรู้กาย รู้ใจ เราจะเห็นความจริงของกายและใจ และเมื่อเราเห็นความจริงของกายและใจ เราก็จะรู้ว่ากายและใจนั้นไม่ใช่เรา ถึงตรงนี้ เราจะเห็นว่า เวลาป่วย มันเป็นกายที่ป่วย ไม่ใช่เราป่วย ไม่มีเราผู้ป่วย มีแต่กายเท่านั้นที่ป่วย ถ้ามีสติมั่นคงอยู่กับปัจจุบัน ก็จะมาถึงขั้นที่ว่า กายทุกข์ แต่ใจไม่ทุกข์ กายเป็นมะเร็ง แต่เราไม่ได้เป็นมะเร็ง มีมะเร็งอยู่ในกาย แต่เราไม่ได้เป็นมะเร็ง เราจะเห็นอย่างนี้ได้ ก็ต่อเมื่อเราเห็นกาย เห็นใจ รู้ว่ากายและใจไม่ใช่เรา กายทุกข์ ใจไม่ทุกข์ กายปวด ใจไม่ปวด ตรงนี้สำคัญมาก เวลาเราเผชิญกับทุกขเวทนา หรือความเจ็บปวดในวาระสุดท้าย ความเจ็บปวดจะต้องเกิดขึ้นกับทุกคน ไม่ใช่เฉพาะคนที่เป็นมะเร็งเท่านั้น ทุกคนเมื่อใกล้ตาย ก็จะมีทุกขเวทนาบีบคั้น แต่ว่าถ้าเรามีสติรู้ทันทุกขเวทนา ไม่ปฏิเสธความเจ็บปวด ยอมรับมันอย่างที่เป็น ไม่ผลักไส ใจก็จะนิ่งได้ ไม่กระเพื่อม จะมีแต่กายเท่านั้นที่ทุกข์ แต่ใจไม่ทุกข์ไปด้วย มีแต่กายที่ปวด แต่ใจไม่ปวดไปด้วย จะทำได้อย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนนกุลบิดา ที่อาตมาเล่าตอนต้นว่า กายกระสับกระส่าย แต่อย่าให้ใจกระสับกระส่าย ทำอย่างนั้นได้ เพราะมีสติเห็นว่า กายก็อันหนึ่ง ความเจ็บปวดก็อันหนึ่ง ใจก็อีกอันหนึ่ง สามารถแยกกายและใจออกจากกัน กายทุกข์ แต่ใจไม่ทุกข์ กายปวด แต่ใจไม่ปวด มีแต่กายที่กระสับกระส่าย แต่ใจไม่กระสับกระส่าย และไม่มีความรู้สึกว่า เป็นเราที่กระสับกระส่ายด้วย การเจริญสติอยู่เสมอ จะช่วยให้เราอยู่กับปัจจุบันได้ โดยไม่ยึดติดกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับปัจจุบัน คือปล่อยวางได้ แม้กระทั่งทุกขเวทนาที่กำลังบีบคั้นอยู่ การเจริญสติเป็นกิจวัตร จะทำให้เราไม่ลืมกาย ไม่ลืมใจ ใจอยู่กับเนื้อกับตัว ไม่เผลอไปในอดีต ไม่เผลอไปในอนาคต ทำอย่างนี้แล้ว ในที่สุดก็จะเป็นมิตรกับความตาย และสามารถเผชิญกับความตายได้อย่างสงบ